สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็เลยมาดูงานโรงงานปุ๋ยของผมหน่อยนะครับ เป็นโรงงานปุ๋ยของผมเองนะ ที่ผลิตปุ๋ยใช้ ในสวน ใช้กับต้นไม้ของผมนะ ที่ผมรัก ต้นไม้ที่ผมรักนะครับ วันนี้ผมก็เลยมา ตักเอาเนี่ยฮะปุ๋ย โรงงานปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ผมมีคนงาน มีแรงงานอยู่ในนี้ฮะ จะมีแรงงานอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ ปุ๋ย นิ่มร่วนมากนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมก็จะตักไอ้เจ้าตัวนี้ออกก็ใส่ถังนะครับ ตักใส่ถัง ตักใส่ถังไว้ เก็บไว้ใช้นะครับ เก็บไว้ใช้ แล้วก็ ทำ bedding ใหม่นะฮะ อันนี้เป็นขี้งัวเก่า เก่าเก่ากึกเลยนะเนี่ย ผมซื้อมาได้ประมาณสักปีนึงแล้วล่ะ แต่ผมก็จะพรมน้ำเก็บไว้ให้มันชื้นตลอดไม่ให้มันแห้งนะครับ ก็เกิดการย่อยดีเป็นเค้กเลย นะครับ เป็นเค้กเลยฮะ นะฮะ อันนี้มาเป็นกระสอบแต่ว่าผม นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็น bedding เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาตัวปุ๋ยเนี่ยขึ้นมา เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาตัว พนักงานโรงงานปุ๋ยผมเนี่ย หรือว่าไส้เดือนเนี่ย เอามาใส่ในกระมังนี้ต่อนะครับ ให้เขา กินอาหาร bedding บ้างนะกิน กิน กิน แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้ผมเก็บไว้ใช้ ก็ นับว่า เป็นกระบวนการผลิตที่ ได้ผลตอบแทนดีนะครับ เพราะว่าได้ของได้ขี้มูลค้างคาว เอ้ย มูลไส้เดือนเนี่ย เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ใช้ไม่หมดนะครับ เอาแจกคนบ้างอะไรบ้างก็ใช้ไม่หมด เยอะ เวลาที่ ซื้อผักจากตลาดมาทำอาหารอย่างเงี้ย แล้วก็แกะพวกเปลือกด้านนอกออกใช่ไหมครับ แล้วก็เอาผักมาวางไว้ เอาวาง วาง วางไว้เนี่ย วันสองวันเนี่ยเขาจะเอาดินขึ้นมากบ แล้วก็กินย่อยสลายไป ผลไม้กินไม่หมดก็เหมือนกันนะครับ ผลไม้กินไม่หมดก็เอามาวางไว้ แต่ถ้าเป็นผลไม้รสหวานเนี่ย แนะนำให้ขุดก่อน ขุด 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 ขุดนะครับ แล้วก็เอาผลไม้วาง แล้วก็เอานี่ เอาขี้เขาเนี่ย หรือว่าเอา bedding กบ ไม่งั้นเดี๋ยวมดจะมานะครับ มดมาปุ๊บจะยุ่งวุ่นวายทีนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำทุกเช้า เห็นไหมจะเย็น เปียกเย็นเลยนะ รดน้ำทุกเช้า นะครับ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็ขี้เต็มเลย แต่ส่วนนี้เนี่ยดู อันเนี้ยมัน ผมไม่ได้รดน้ำมันไง มันอยู่ลึกในแล้วผมไม่เห็นนะครับ ก็ปรากฏว่าแห้งแกกเลย เห็นไหมฮะ แต่ก็เป็นลักษณะขี้แห้งแกก แต่ก็ใช้ได้หมดแหละครับ ก็เป็นวัสดุปลูกก็ว่ากันไปนะครับ เห็นไหมฮะ ต้นไม้ผมอย่างงามนะครับ ฮะ ต้นไม้ผมอย่างงามนะครับ เพราะว่าผมมีโรงงานปุ๋ย ผมหวังไนโตรเจน หวังไนโตรเจน หวังธาตุอาหารบางตัวกับมูลไส้เดือน แล้วก็หวังย่อยขยะ พวกขยะในบ้าน พวกเศษซากต่างๆ ที่เราซื้อมาทำกับข้าวแล้วมันเหลือ ผมก็มาย่อยตรงนี้ ผมหวังไนโตรเจน หวังธาตุอาหารบางตัว แล้วผมก็ไปผสมกับขี้ค้างคาวนะครับ จริงๆแล้วผมเอาขี้มูลไส้เดือนกับมูลค้างคาวผสมรวมกัน ก็ใช้ก็ได้ผลดีดูดิครับ นะสีสวยไหมล่ะครับ ถ้ามีไนโตรเจนอย่างเดียวเนี่ย มันก็ได้ยอด ได้ความเขียว ได้คลอโรฟิลล์ นะฮะ แต่พอมีขี้ค้างคาวผสมเนี่ย มันก็ดูโหเป็นไง สุดยอดเลยสวยเลยแล้วก็ผลไม้รสชาติจัดจ้านนะครับต้นไม้ก็งามนะฮะมุมนู้นเป็นมุม ที่เป็น ต้นไม้ที่จะเตรียมเอาไปลงที่อยุธยานะครับ เช้าๆอย่างนี้ก็มอไซค์ส่งของจะเยอะนะครับพวก ส่งไปรษณีย์ส่งเคอรี่แล้วก็พวก Delivery Food ต่างๆนะพวก นี่ฮะนี่แหละคือโรงงานปุ๋ยของผม ผมซื้อปุ๋ยเขาใช้บ้างปุ๋ยเคมีบางตัวนะครับ ไม่มีก็ไม่ได้ เหมือนเราทำอาหารเราไม่ได้ใส่ผงชูรสอะนะครับเราทำอาหารไม่ได้ใส่ผงชูรสอะเหมือนกันปลูกต้นไม้จะอินทรีย์จ๋าเลย ผมว่ามันไม่ work ว่ะผมเคยลองแล้วนะครับรสชาติก็ไม่ work คุณภาพก็ไม่ work แต่ถ้ามีเคมีตามมานิดๆเนี่ยโอ้โหคุณภาพชั้นหนึ่งเลยเคอินทรีย์นำเคมีเสริมนี่คือชั้นหนึ่งเลยนะครับ อ้าวนี่นะฮะ นี่คือผลผลิตจากโรงงานผมพนักงานผมแอบนอนอยู่นี้แน่เลยเนี่ยไม่ได้อู้นะครับเขาทำงานอยู่ใต้นี้ นะครับ โอ้โหนี่ดูดิ นี่ไงเจอแล้วนี่เจอพนักงานหนึ่งท่านแล้วครับกำลังมุดหนีครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะพนักงานผมอ้าวไปไหนแล้วพนักงานเนี่ย มีหลายตัวครับ ในนี้มีทั้งพัน AF แล้วก็พัน อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ะ คือซื้อมาก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องขี้มันต้องแยกสายพันธุ์ไม่ได้คิดอย่างนั้น เอาแม่งรวมกันเลยนะครับเอามันรวมกันเลยมันได้เอาความดีงามมาผสมไว้รวมกันจะไปแยกทำไมล่ะครับไส้เดือนก็ไส้เดือนเหมือนกันนะครับโอเคครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ